สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายแดงก็มาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ อืมยายแดงสิมาแจกรางวัลเด้อค่ะเด้อแต่อันสิมี เลาะยายแดงรอเสื้ออยู่พี่น้องยายแดงสั่งพิมพ์เสื้ออยู่เนาะค่ะเนาะรับรองช่องของยายแดงนี่ใจใหญ่ใจโตใจแลกใจเนาะค่ะเนาะแต่ มีข้อแม้ว่า อ่าผู้ใดที่คอมเมนต์ติดสแตมป์นี่ ยายแดงบ่ให้สิทธิ์เนาะค่ะเนาะแล้วก็บ่บอกเนาะค่ะเนาะก็ใช้ความเฉลียวฉลาดหรือว่าไหวพริบของเฮาเอาว่ายายแดงแจกหยังหรือว่าให้รางวัลหยังเนาะค่ะเนี่ยเนาะอ่าตอนนี้กำลังสั่งผลิตเสื้ออยู่มาจากเมืองไทยพุ่นละ ถ้าสิอ่ายังบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะเนาะถ้ามาฮอดยามใดหรือว่า ซับตะไคร้ฮอด หนึ่งพัน ซับตะไคร้ยามใดยายแดงแจกรางวัลทันทีเนาะค่ะเนาะ ข้ออืม ข้อเฉลยหรือว่าคำถามสิอยู่ในคลิปเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดเป็นอัน เอฟ ซี ยายแดงตัวจริง กะฟังไว้หรือว่าเข้าไปเบิ่งไว้ได้เด้อค่ะเด้อ พอสิได้มีได้ค่าน้ำส้มน้ำเขียวน้ำแดงหรือว่า จับฉลากกันม่วนๆจั่งซี้นะพี่น้อง ทุกเอ่อ ทุกคนสิมีรายชื่อ หรือที่ว่านี่เนาะยายแดงสิเขียนไว้หมดเด้อจ้าเด้อ นี่นะคะยายแดงสิเขียนไว้เนาะค่ะเนาะว่า เป็นจั่งใดเหตุการณ์บ้านไว้สู่อันเนาะค่ะเนาะมีหลายค่ะมีหลายมีหลายเนาะค่ะเนาะ ยายแดงสิลงไว้เนาะค่ะเนาะว่าผู้ใดเป็น เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใดเบิ่งคลิปจบแน่ผู้ใดติดสแตมป์แน่ยายยายแดงหมาย หมายจุดไว้หมดเนาะค่ะเนาะ กะขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับหกร้อยกว่าซับเนาะค่ะเนาะ ช่องยายแดงจะไม่กินปลาเล็กนะคะช่องยายแดงกินปลาใหญ่ค่ะทำไปเรื่อยๆทำไปเพื่อสนุกนะคะเนาะถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเราสิจับมือกันข้านกันไปคือเตาเดี๋ยวมันก็ถึงเส้นใช่เองเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะค่ะเนาะสิบ่เว้าหลายเพราะว่าการที่เฮาออกโตหลายนี่มันผิดกฎของ YouTube เนาะค่ะเนาะเออสำหรับ ก็ฝากถึงสำหรับเอ่อคนที่อ่าเข้ามาแลกซับเนาะค่ะเนาะเบิ่งคลิปบ่จบหนึ่งนาทีหรือมากดเอาแลกซับจั่งซี้นะแล้วก็คอมเมนต์บ่ตรงประเด็นเนาะค่ะเนาะคุณสิเจอสแตมป์แล้วก็ สามารถที่เขาตรวจสอบได้เนาะช่องคุณก็สิบ่เติบโตเนาะค่ะเนาะมันก็สิมีผลเสียกับช่องของคุณที่คุณบ่ไปเบิ่งอ่ะ กดเข้าไปแล้วบ่เบิ่งคลิปให้เพิ่นจบหรือว่าให้มันผ่านกฎเกณฑ์ที่ว่าอัน อ่าเลยจั่งค่อยคอมเมนต์จั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าคุณไม่รักในการทำ YouTube เพื่อจะแลกซับอย่าทำเลยค่ะ มันเสียเวลาเพราะว่ากฎมันหลาย มันบ่คือสมัยแต่กี้พี่น้อง ถ้าคุณอยากรู้อะไร คุณเข้าไปเบิ่งในช่อง เสกสรรปั้น YouTube นะคะ เพราะว่ายายแดงก็ไปเรียนมาจากหันละจ้ะ ยายแดงไปเบิ่งเพิ่นผู้ที่เพิ่นมีความรู้ไปเบิ่งผู้ที่เพิ่นประสบความสำเร็จ แล้วเฮาก็มาพัฒนาในคลิปเจ้าของในการที่เราเดินในคลิปเจ้าของเฮ็ดในคลิปเจ้าของว่าสิบ่ให้ผิดกฎเนาะค่ะเนาะเราทำด้วยความสนุกเราทำด้วยความจริงใจเราทำด้วยใจแลกใจเฮาก็สิผ่านกฎนี้ไปเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้ก็บ่ทันได้ไปหลังบ้านผู้ใดเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนี่กำลังเบิ่งคลิปเจ้าของอยู่นี่พี่น้อง ยายแดงสิเฮ็ดจั่งซี้เด้พี่น้องยายแดงไปหาเพิ่นเพิ่นมาเอาจั่งซี้ยายแดงสิจดไว้เนาะค่ะเนาะจดไว้แล้วเฮาก็ไปเบิ่งคลิปเพิ่นจบแล้วเฮาจั่งค่อยคอมเมนต์แล้วเฮาจั่งค่อยกด ซับสไครบ์ ให้เพิ่นแล้วก็ไปกดไลค์ให้เพิ่นจั่งซี้พี่น้องเราจะทำอย่างนี้ทุกช่องเลยพี่น้อง เพราะหยังว่าติเฮาฮักในตรงจุดนี้แล้วเฮามาเดินสายตรงนี้แล้วแล้วก็เราต้องให้เกียรติช่องเพิ่นเนาะค่ะเนาะเราใจแลกใจเฮาไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเบิ่งเฮาจั่งซี้นะพี่น้องเนี่ยก็สำหรับเอ่อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคนหลังคน เบ็ดตกปลานี่ ก็ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผมมาฝากกำลังใจให้ครับน่าทานแซ่บมากโอเคแท็กทายไปเนาะค่ะเนาะ ลูกเขยหลาเมืองเจเปนี่ ก็เห็นเพิ่นคอมเมนต์สองสามคอมเมนต์ละสวัสดีครับมากินผัดมาม่าด้วยคนครับยายแดงกินเป็นตาแซ่บครับขอบคุณค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ แม่กุ้งกับหญิงตาเนี่ยก็เป็นแฟนคลับกันอยู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอ่อออนทัวร์เด็กยอออนทัวร์สไตล์ ไลฟ์สไตล์ติ อ่านผิดอ่านถูกก็อย่าว่ากันเด้อตาเว้นหงสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพาทำก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาแวะมาชมมาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ ก็หลายคนบันทึกการท่องเที่ยวเข้าไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นอันแฟนคลับอย่างดีอันนี้ก็บันทึกชื่อเพิ่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเวลาเฮาจับฉลากก็พอหาจะถือเบอร์เพิ่นจังซี่นะพี่น้อง โอเคมันสิมีคำตอบอยู่ในคลิปเนาะค่ะเนาะแล้วถึงเวลาถ้าเสื้อมาถึงยามใดเดี๋ยวสิจับฉลาก เพราะว่าเคยเว้าไว้ตลอดว่าถ้าถึงห้าร้อยซับสไครบ์นี่ยายแดงสิมีแนวมาแจกบัดที่นี่เอาให้มันถึงพันซับเลยพี่น้องเราสิได้สองรางวัลพร้อมกันเนาะค่ะเนาะบ่แจกหลายค่ะตอนนี้กำลังพิมพ์เสื้ออยู่เนาะค่ะเนาะหาแบบหานู่นนี่นั่นวางโปรแกรมโปรแกรมไอ้นู่นนี่นั่นไว้นั่นล่ะพี่น้องถ้าเสื้อพิมพ์แล้วอันใดมาแล้วนี่ยายแดงแจกตลอดเป็นรางวัลสินน้ำใจจากยายแดงยายแดงกูอย่าวางสั่นเถอะผู้นั้นผู้นี้ช่องอื่นก็อาจสิเฮ็ดแบบว่าโอ้ยผู้นั้นผู้นี้ฝากเงินผู้นั้นผู้นี้ว่าบ่แม่นช่องยายแดงเด้อจ้าเด้อผู้ใดอย่าเอาหยังมาให้ข่อยเถอะข่อยมีล้นหลายแล้วข่อยมีล้นรวยทั้งน้ำใจรวยทั้ง อันทรัพยากรรวยทั้งอิหยังแล้วพี่น้อง อย่าอันนี้เถอะข่อยเว้าอย่างง่ายๆช่องของข่อยนี่เฮ็ดเพื่อความสนุกข่อยเฮ็ดเพื่อกินปลาใหญ่ข่อยไม่ได้กินปลาเล็กนะคะ นี่เว้าเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะเข้าใจกันอย่างง่ายๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คุณอีหยังอีกนั่น น้องสุนี่มาทุกคอมเมนต์เลยนะ อ่าสุสุ ยู เค Channel เนี่ยก็สนับสนุนน้องเพิ่นเด้อค่ะเด้อน้องเพิ่นก็ถึงพัน sub แล้วก็ไปดันดันให้ได้ชั่วโมงไปไปซอยเบิ่งแย่งกันเบิ่งอ่าคลิปอ่าหน้าที่ให้เพิ่นได้ชั่วโมงได้ผ่านกฎของ YouTube เนาะค่ะเนาะ ผู้ไทยบ่ทันได้ถึงก็สู้ๆไปคือจังยายแดงนี่ล่ะบ่ถึง <laughs> ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อ้ายอ้ายตอกผ้าแดกว่าซั่นว่าโอ้ยจ้าขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆอาหาร และความงาม เพิ่นก็มาขอบคุณหลายๆผู้ใดบ่ได้เอ่ยชื่อก็บ่ต้องเสียใจเด้อค่ะเด้อยิ่งอังกฤษนี่แฮ่งบ่แข็งแรงเนาะค่ะเนาะอยู่อังกฤษซื่อๆได้นอนนาก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆภาษาอังกฤษก็สิผ่านไปก่อนอันน้องอุ้มขอบคุณหลายๆจ้าที่มาแวะแมนจ้าแมนจ้าผัดเส้นแหมเป็นตาแซ่บ จ้า คักจ้าพี่แดงหิวน้ำหิวน้ำเลยจ้าเดี๋ยวนี้กด YouTube เพิ่ม อ่าเพิ่มงวด กว่าเก่าจ้าเฮ็ดเล่นๆคำจ้าแม่นน้องอุ้มแม่นเฮาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเฮาเฮ็ดความสุขโดยผ่อนคลายสมัยแต่กี้นี่อ่ายายแดงก็เฮ็ดพวกปลาส้มพวกของขายเฮ็ดของหวอกของหวานอันนั้นนี่ขายเนาะบ่ได้สนใจว่าสิมาเฮ็ด YouTube ตั้งแต่พัดล็อกดาวน์มาเฮาก็ต้องหาปันเปอ่า หันเหอันใดความสุขของเฮาจังซี่นะพี่น้องเฮาก็หาใส่โตเจ้าของไปเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะอันผู้ที่บ่ได้เอ่ยชื่อก็บ่ต้องเสียใจกินไปคุยไปไทยญี่ปุ่นนี่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะพี่ที่แนะนำที่เอ่ยที่แวะเข้ามาทักทายกันเนาะค่ะเนาะเอ่อนา อย่างนี้หน้ากุ๊กบุฟเฟ่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะสะใภ้เยอรมันน้องนี่ก็มาคอมเมนต์ตลอดเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ โองคนหัวล้านก็ขอบคุณหลายๆจ้าฟาร์มฮักโอ้มีแต่แฟนคลับเท่านั้นเอานี่ก็ยายกีด สวัสดีเด้อค่ะเด้อยายกีด ยู เอส เอ เนี่ยมือนี้ก็คือปักดอกไม้แดงค่ะเป็นคนมักดอกไม้มือนี้ก็สีน้ำเงินอีกแล้ว เป็นคนมักสวยมักงามคนขี้ลายไงงามเพราะขนคนงามเพราะแต่งก็คือว่านั่นล่ะเนาะจ้าเนาะ มือนี้คือปักดอกไม้งามเทจ้าแมนยายแดงเพิ่นเฮ็ดแบบนั้นเดี๋ยวก็มีปัญหาแน่นอนพวกติดหลังบ้านบ่อยๆเจอแน่ตอนนี้กดออกมาใหม่หลายคักยายแดงข่อยเบิ่งให้เจ้าจบเลยยายแดงบางคนมามาเบิ่งเฮาหน้าที่เดียวกับคอมเมนต์ข่อยละนายติดสแตม ติดสแตมป์บัดนี้เจ้าเว้าถูก ติดสแตมป์เดี๋ยวก็คอมเมนต์ข่อยละนะ <laughs> ติดสแตมป์ยายแดงพวกเรานี่เดี๋ยวก็เจอถ้าจะเล่นเอาซับอย่างเดียวไผก็เฮ็ดได้เนาะยายแดงเนาะเจ้าว่าเจ้าเว้ามามีแต่แนวแซ่บๆแกงเห็ดอย่างนั้น <laughs> แม่นจ้ะแม่นผู้ลางคนก็มาแลกซับจั่งซี้เนาะค่ะเนาะบ่ฮู้ว่าช่องก็สิติดสแตมป์พอเขาเจ้าตรวจสอบทีหลังนะมันสิมันสิมีมันสิมีผลตอนที่เพิ่นมาเช็กเฮาน่ะพี่น้อง ตอนที่เฮาผ่านกฎว่า หนึ่งพัน ซับกับ สี่พัน ชั่วโมงไปอันใดอันใดมันถูกกฎเป็นสแตมป์ไอ้โน่นนี่มีบาดผลบ่มีพวกอ่าเฮาไปอ่าเฮ็ดสื่อมันหล่อแหลมบ่ผิดกฎ YouTube เพราะมันก็มีสารพัดพี่น้องจังน่ะก็แต่ละคนก็ศึกษาเอาคือจั่งยายแดงนี่ก็ไปศึกษาช่องอ่าเสกสรรปั้น YouTube เฮ็ดลงมือเฮ็ดนั่นน่ะพี่น้องไปเบิ่งโลดเด้อพี่น้องเด้อมีประโยชน์หลายๆผู้เพิ่นที่ประสบความสำเร็จผู้เพิ่นที่เฮ็ดคลิปออกดีๆออกมาให้เฮาเรียนรู้ไปพื้นฐานน่ะนะพี่น้องอันนี้เฮาเป็น partner YouTube ซื่อๆเฮายังบ่ทันได้เป็นอ่า YouTube เต็มโตเนาะค่ะเนาะผู้ลางคนก็ประสบความสำเร็จผู้ลางคนก็ด้อมๆด้อมๆไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราทำด้วยใจรักทุกอย่างมันก็สิผ่านไปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาเว้ามาจากันเนาะค่ะเนาะบ่ค่ะเว้าหลายคนก็สิเบื่อก็สินายฟังก็สิบ่จบจั่งซี้นะก็พอหอมปากหอมคอสิบนาทีสิบเอ็ด สิบสองนาทีก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็มาแจ้งข่าวซื่อๆได้ของเล่นชิ้นใหม่มาที่ว่ารอนะพี่น้องเอ้ยรอมาเป็นสองเดือนนี่ ฮกก็ได้ฮกก็มาฮอดมื้อนี้ของขวัญชิ้นนี้อันสามีซื้อให้ตั้งแต่วันสิบสี่มิถุนาตั้งแต่เดือนที่แล้วพุ่นเดือนหกพุ่นครบรอบแต่งงานยี่สิบปีบัดที่นี่หัวก็ได้ของหัวก็ได้ไม้เป็นไม้เป็นนั่นเป็นนี่จังซี้นะพี่น้องหัวก็เอามาเล่นดอกอันของเล่นชิ้นใหม่จังซี้นะก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อแฟนคลับแฟนเพจแฟนคลับยายแดงฟังแล้วหรือว่ามักแล้วจังซี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งติ๊งๆไปแล้วก็อย่าพากันลืมไปเบิ่งคลิปที่ผ่านๆมานั่นที่ลงไว้ในหน้าเฟซเจ๊แดงไส้กรอกอีสานเจ้าเก่าเจ้าเดิมมีอยู่ในหันพี่น้องเขาไปเบิ่งเขาไปอ่านเบิ่งเด้อแล้วพวกเจ้าสิได้สะใภ้ใหญ่จากเจ๊แดงใจใหญ่นะใจเชิงใหญ่ใหญ่หมดทุกอย่างหน้าก็ใหญ่ดอกไม้ก็ใหญ่แพ้แว่ล่ะพี่น้องข่อยมาเฮ็ดตรงจุดนี้ข่อยม่วนว่าอย่างน้อยๆพี่น้องข้อสำคัญนะคอยคอยเคลียร์คอยดันคอยดันกันไปเนาะพี่น้องเนาะจับมือกันไป ข่อยกินปลาใหญ่ข่อยบ่กินปลาน้อยคันปลาน้อยก็แค่เบิ่งดูแลกันไป ใจแลกใจกันไปจั่งซี้นะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า อีกจักหน่อยสิมากินข้าวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ อยากเว้าหลายกว่านี้อยู่พี่น้อง ให้ข่อยได้ไลฟ์สดไปก่อนข่อยสิพาเว้าพาหัวม่วม่วนว่าว่าแต่ละช็อตแต่ละเด็ดแต่ละคนมาแบบใดแบบใดเนาะค่ะเนาะ ประสบการณ์ชีวิตแต่งงานอยู่นี่ยี่สิบปีเฮ็ดจั่งใดให้มีความสุขเฮ็ดจั่งใดมีเงินมีคำเฮ็ดจั่งใดได้เก็บเงินเฮ็ดจั่งใดวางแผนชีวิตจั่งใดจั่งค่อยให้มีความสุขจั่งซี้นะพี่น้องเฮาก็มาคอยติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าหวัดดีจ้าเดี๋ยวพ้อกันอีกเด้อค่ะเด้ออยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนร่ำรวย ตาดีได้ตาร้ายเสียนะจ๊ะ